วันนี้ผมจะพาคุณมาเจาะลึกระบบ Arena ระดับสูงนะครับ หรือว่า 30v30 นั่นเอง ก็แน่นอนนะครับว่าเป็นการใช้นะครับอัศวินทั้งหมด 30 ตัวทำทั้งหมด 3 ทีมนะครับ แล้วก็แข่งกันนะครับ ชนะ 2 ใน 3 แต่ว่าใน 2 ใน 3 เนี่ยในความเป็นจริงแล้วก็คือ ถ้าเกิด 2 ทีมแรกนะครับ คุณแพ้ก็คือแพ้ไปเลยนะ ทีมที่ 3 คุณจะไม่ได้สู้นะครับ เพราะฉะนั้นมันจะมีเทคนิคในเรื่องของการวางทีมด้วย โดยพื้นฐานแล้วนะครับของการจัดทีมเนี่ยก็จะใช้ตัวที่มันเด่นๆนะครับในการใช้ arena ทั้งหมดเท่าที่เคยผ่านมาในอดีตนั่นแหละนะครับ ตัวปัจจุบันที่เด่นมากๆนะครับ ซึ่งมักจะใส่กันในทีมหลักก็จะมีเจ้าแทโอนะครับ มีเจ้าลิงซุนหงอคง แล้วก็เจ้าคิสนะครับ นาจาอีกตัวหนึ่งนะ พวกนี้จะเป็นตัวหลักๆในทีมหลักนะครับ อื่นๆก็จะมีตัวที่ดาวสูงๆนะครับ แล้วก็เป็นตัวตีไกลหลักๆ ก็จะมีพวกเซบาสเตียน มีเจ้าลินนะครับ ลาเนียเนี่ยผมใส่ในทีมหลักด้วยเพื่อมาต้าน CC นะครับ แล้วก็จะมีพวกเพิ่มแม่นนะครับ เตียวเซียนฮิลได้ มีพวกสร้างโล่นะครับอย่างโซอี อีกทีมหนึ่งนะครับของผมก็จะเป็นทีมตีไกลล้วนนะครับ ก็คือจะมีตัวแท้งเปิดโล่ได้อย่างลูเคเซีย มีเจ้าเบนนะครับ มีคิเรเอลนะครับ มีแม็ก มีเบริก้า แล้วก็เอาเจ้าตัวทารานะครับมา buff โจมตีให้กับทั้งทีมนะครับที่เป็นทีมตีไกล แล้วก็มีไปเจียวนะครับที่จะมา buff โจมตีจุดอ่อนให้กับตีไกลเช่นกันนะครับ มีซิลเวียไว้ กันแถวหลังนะครับเผื่อเจอทีมลวงนะครับ ก็จะเป็นตัวตีไกลอมตะตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีเสี่ยวเฉียว ตัวตีไกลที่จะมีลดเกราะแล้วก็ล้าง buff นะครับ จะมีสโนเลตแถมมาด้วยเพราะว่าสโนเลตถือว่าเป็นตัวฟรีที่ได้ดาวค่อนข้างสูงนะครับ ตัวตีไกลอื่นๆที่แนะนำนะครับ ก็จะมีเจ้าคางูระนะ ถ้าเกิดได้สัก 1 ดาว 2 ดาว 3 ดาวเงี้ยก็ลงได้ หรือว่าจะเป็นเจ้ายูซังอานะครับที่ผ่านมาเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวล้วงสายตีไกลนะครับที่ค่อนข้างโดดเด่น ถ้าเกิดมีสัก 1 ดาวก็สามารถลงได้เช่นกันนะครับ แล้วก็ซาเลมอีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ทีมสุดท้ายของผมนะครับจะเป็นทีมยำรวมนะครับ ผมจะมาไว้ในทีมที่1นะ ก็คือเอาไว้เผื่อกรณีที่หลายๆคนเอาทีมหลักนะครับไปไว้ทีม1เนี้ยผมก็จะเอาทีมนี้มาทิ้งไว้ก่อน ก็ไม่เชิงทิ้งนะจริงๆหลายๆตัวก็ดาวค่อนข้างสูง ก็จะมีตัวแทงอมตะนะครับอย่างไวเซอร์อมตะอย่างน็อกนะครับ แล้วก็พวกที่ดาวสูงๆอย่างเช่นของผมมีจูล่งใช่ไหมมีอซูรามีเจ้าเซี่ยงอุ๋ยนะครับ แล้วก็มีอินกริดนะครับ ตัวอื่นก็จะมีที่น่าสนใจก็พวกดาวสูงที่ combo กันได้อย่างเช่น เจ้าซาฮาระนะครับ combo กับเจ้าแบ็คโรดได้สองตัวนี้จะช่วยเพิ่ม damage ให้กันละกัน แล้วก็ผมจะมีตัว buff ของสายตีใกล้เข้ามาอีก 2 ตัวที่ดาวสูงวิจัยได้นะครับอย่างออลี่แล้วก็เคมิส ทีมนี้บางครั้งถ้าฟลุกๆก็ชนะได้เหมือนกันนะครับ นอกนั้นนะครับตัวอื่นที่แนะนำให้ลงได้ก็จะมีพวกอาริสนะครับที่ดาวสูง มิชาที่วิจัยได้ บาริซ่ากับบาโทลี่นี่ก็วิจัยได้นะครับ แต่ว่าจริงๆ2ตัวนี้ไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่ หรือตัวอย่างซีตันก็ได้นะครับเอามา heal เอามาล้าง buff อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็สำหรับยูจุงฮยอกนะครับ ใครกดมาก็ถือว่าใช้งานได้ดีในโหมดนี้นะครับ เป็นตัวที่เหมาะสำหรับ PVP ได้ ตัวแท้งอื่นๆที่แนะนำนะครับ ก็จะมีเจ้ากวนอูนะครับ อันนี้ถ้าเกิดใครมี 1 ดาว ก็พอจะใช้ลงต้านได้พอสมควรนะ เพราะว่ามันสร้างโล่ได้เรื่อยๆนะครับ แล้วก็มีการต้านหมดสติแล้วก็ knockback ให้ด้วย ตัวอื่นๆนะครับที่แนะนำในตัวสีแดงก็จะเป็นพวกไปหลงที่มีอมตะนะครับ ยูริที่สามารถลดป้องกันแล้วก็สามารถล้าง buff ได้โดยที่ไม่ต้องติดคีย์ก็ได้นะครับ พวกตัว damage นะครับที่แบบตีไกลเก่งเด่นๆก็จะมีพวกจูบี้แอเรียลอะไรพวกนี้นะก็ใช้ได้ถ้าเกิดเราไม่ได้มีตัวตีไกลสีทองที่ดาวเยอะๆนะครับ แล้วก็มันจะมีเทคนิค arena ในปัจจุบันนะครับที่ใช้ตัวอย่างเอลเลนซึ่งเป็นตัวระดับ epic นะครับความสามารถในการเปิดโล่ป้องกันนะครับ4วินาทีเนี่ยแล้วก็ตัวมันเองเป็นตีไกล ซึ่งอยู่แถวหลังนะครับเพราะฉะนั้นมันจะเป็นเป้าหมายของยูจงฮยอกหลายๆคนก็จะใช้ตัวนี้ในการต้านยูจงฮยอกนะครับ หลักๆสำหรับการจัดทีมก็ประมาณนี้นะแต่ว่าสุดท้ายแล้วผมจะบอกว่าตัวที่เป็นเบื้องหลังนะครับในการแพ้ชนะจริงๆในโหมดไม่ว่าจะเป็น arena หรือว่า 30v30 เนี่ยมันก็คือค่า codex นะครับพวกค่า codex นะไม่ว่าจะเป็นโจมตีป้องกัน HP ที่สูงมากๆเนี่ยมันจะเป็นตัวกำหนดนะครับว่าจะแพ้ชนะกันมากน้อยแค่ไหนถึงแม้จะจัดทีมมาแก้ทางหรือว่าเดาทางเอาตัวแบบทีมกระจอกไปสู้กับทีมเก่งแล้วก็ตัดทีมกันไปได้อย่างเงี้ยสุดท้ายแล้วนั่นแหละแพ้ชนะก็จะขึ้นอยู่กับ codex เป็นส่วนใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจนะครับในช่วงเริ่มต้นเนี่ยคุณจะดันขึ้นไปยากมากๆเพราะว่าแม้แต่ระดับสุลต่านนะครับก็ยังติดอยู่ในช่วงประมาณหลักพันเท่านั้นเองนะ นั่นเพราะว่าการฟาดฟันนะครับของคนระดับเดียวกันนั่นเองมันวัดกันที่ codex เป็นหลักไงก็เลยมีโอกาสแพ้ชนะกันค่อนข้างสูง 50-50 เลยอ่ะถ้าเกิดคนใกล้เคียงกันทีนี้แต้มของการที่มันชนะมันน้อยเห็นไหมมันจะบวก8บวก9แต่พอแพ้ทีหนึ่งลบ15นั่นหมายความว่าถ้าเกิดอัตราชนะคุณไม่เกิน 70% น่ะโอกาสในการขึ้นนะครับอันดับไปจากเดิมมันยากมากๆเดี๋ยวเราจะให้ดูบางช่วงบางตอนนะครับที่แพ้ชนะนะก็ทีมแรกผมก็จะแพ้ไปใช่ไหมเพราะว่าเนี่ยเอาทีมกระจอกไปเจอกับทีมเก่งนะครับแล้วก็ทีมที่2ผมก็จะเอาตัวทีมเก่งไปชนะได้นะครับ แล้วก็ทีมที่3นะครับผมก็เก่งระดับหนึ่งนะก็เลยพอจะสู้ไหว หรือว่าในตาที่ผมแพ้นะครับก็อันนี้เห็นไหมก็คือทีมแรกทีมกระจอกผมจะไปเจอกับทีมเก่งเขาพอทีมที่2นะครับผมทีมเก่งชนะเขาได้แต่ว่าทีมที่3เนี่ยมันจะมีจังหวะลุกลับพลิกผันนิดนึงก็คือของผมเป็นทีมตีไกลก็อาจจะโดนเจ้าคริสกับเจ้าเม็กนะครับอันนี้คือเล่นงานนะครับแถวหน้าหมดแล้วก็โดนเก็บไปทีละตัวอีกฝ่ายนึงก็จะมีการใส่ตัวล้วงอย่างเจ้าเจนเข้ามานะครับมันก็เป็นแท็กติกหนึ่งนะครับ เดี๋ยวขอดูทีมที่3เมื่อกี้นิดนึงนะ ทีมที่3ผมเป็นตีไกลใช่ไหม ก็เจอคริสเป่าไปประมาณครึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็เจอเจ้าเจนนะวิ่งมาล้วงเรื่อยๆ ก็จะเป็นอะไรประมาณนี้นะ มันก็สูสีแหละแต่ว่าลุกลับพลิกผันกันนิดเดียวนะครับ หรือว่าอย่างตานี้นะกรณีผมชนะ2ตารวดนะครับจริงๆทีมแรกก็ไม่ได้ถึงกับกระจอกนะเพียงแต่ว่านั่นแหละอีกทีมหนึ่งก็เขาก็ไม่ได้โดดเด่นมากเดี๋ยวไปดูกันนิดนึงว่าทำไมทีมที่ผมแบบใส่ลงแบบจับชายมาถึงชนะนะครับแต่ว่าจะบอกว่า combo ของซาฮาระกับแบ็คโรสนี่ก็คือถือว่าเสริม damage กันค่อนข้างดีนะแบ็คโรสมันก็จะวิ่งเข้าไปเจาะข้างหลังนะเห็นไหมหายตัวด้วย หรือว่าอีกทีมหนึ่งที่เป็นทีมหลักของผมนะครับสู้กับทีมหลักทีมเขานะครับ อันนี้ก็แทบจะวัดกันด้วยพลังล้วนๆนะ แทวผมมาตา10 วินะครับแล้วก็เขาน่าจะไม่มีตัวล้าง buff นะครับ อ๋อมีสิมีเจ้าลินแต่ว่าน่าจะ critical ไม่ติด ก็มันจะเป็นอย่างนี้แหละเพราะฉะนั้นผมคิดว่าคุณไม่ได้จำเป็นต้องจริงจังขนาดขึ้นไปนะเพราะว่าคุณยิ่งขึ้นไปยิ่งต้องใช้ตัวที่เป็นเพชรในการซื้อตั๋วตรงนี้คุณก็จะขึ้นไประดับที่สูงขึ้นเรื่อยๆแล้วคุณก็จะเจอกับคนที่ codex เขาแน่นกว่าเรานะครับโอกาสชนะก็จะยิ่งน้อยลงโอกาสในการเก็บเหรียญตรงนี้ต่อวันผมจะบอกเลยว่าวันละ10,000 เหรียญเนี่ยเป็นอะไรที่ไม่มีทางไปถึงนะครับมันจะต่างกับ arena นะ ในส่วนของรางวัลนะครับแม้รางวัลระดับสูงมันจะเนี่ยค่อนข้างยั่วตายั่วใจนะครับอย่างอันดับ1 2 3เนี่ยระดับสุลต่านเนี่ยได้เพชรเยอะใช่ไหมแล้วก็ได้ตัวที่เป็นตาเนี้ยเอาไปซื้อของในร้านอ่ะ300,000 200,000 100,000แต่ว่าระดับเราอ่ะผมว่าสายฟรีเติมน้อยอ่ะมองแค่ระดับกลางๆนะครับอย่าง arena เองตอนเนี้ยมันก็จะไปติดกันช่วงประมาณ 8,400 8,700 ผมคิดว่าอนาคตถ้าเล่นไปสัก 2-3 เดือนมันก็คงจะติดประมาณนี้แหละแต่ว่าช่วงต้นๆเราของเราอ่ะแค่ให้อยู่ประมาณหลัก300 600 ขึ้นไป 1,200 1,500เนี่ยก็ยากมากๆแล้วก็จะมองแค่ช่วงนี้ก่อนนะครับอันนี้คือรางวัลรายสัปดาห์นะครับก็คือเหมือนกับได้เพชรฟรีๆแล้วกันส่วนอันเนี้ยก็เป็นตานะครับที่ได้มาก็ถ้าเกิดรวมกับต่อวันที่ผมใช้มันจะรีให้ไอ้ตัวเนี้ยชั่วโมงละ1อันใช่ไหมก็วันหนึ่งเคลียร์ได้24อันแล้วก็กดเพชรอีกนิดหน่อยเนี่ยก็ได้ต่อวันอยู่ประมาณ 3-4 พันราวๆนี้แหละก็สะสมกันไปนะครับเทียบกับตัวรายวันแล้วก็มันจะมีรางวัลระดับชั้นที่ผมคิดว่าถ้าเคลียร์ได้มันจะค่อนข้างสมเหตุสมผลกว่าก็คือจะเป็นตั๋วฟรีนะครับที่ได้เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะไอ้ตัวนี้ถือว่าได้มาเยอะนะครับแล้วก็เอาไปเปิดพวกตู้ตั๋วฟรีนะครับอัพดาวอัพ codex กันไปเรื่อยๆน่าจะดีกว่า ในส่วนของร้านค้านะครับผมจะบอกว่าของในร้านนี้ไม่มีสักอันนะครับที่ซื้อแล้วคุ้มเลย เนื่องจากความยากในการเก็บเหรียญตอนนี้มันยากเกินไปนะครับยิ่งสายฟรีสายเติมน้อยอย่างเราเนี่ยก็คือต่อวันนะผมคิดว่าประมาณ 3-4 พันเต็มที่แล้วก็ต่อสัปดาห์ก็ได้ประมาณ 3-4 หมื่นรวมกับของรางวัลรายสัปดาห์ผมคิดว่าประมาณ 50,000 ต่อสัปดาห์ก็เยอะแล้วไอ้พวกที่มันจำกัดต่อสัปดาห์เนี่ยคุณดูปริมาณก่อนนะที่ดีที่สุดจริงๆก็น่าจะเป็น elixir ที่ใช้ 1,000 อันในการอัพขั้นนะครับ แต่การอัพขั้น1ขั้นน่ะไม่ได้ status ถึงแม้จะเป็น status final นะครับโจมตีป้องกัน HP แม่นยำหลบหลีกเนี่ยแต่มันเพิ่มแค่ 0.25% ก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่เป็นของเล่นของระดับสุลต่านนะครับอย่างเราเนี่ยกว่าจะถึงเนี่ยก็คืออัพขั้นได้1ขั้นเนี่ย ก็คือใช้ 200,000 นะครับก็เล่นประมาณ1เดือนนะถึงจะมีแลกอ่ะได้มา 0.25% ก็ไม่ได้ช่วยอะไรเท่าไหร่หรอก ยิ่งแบบอันเดียวยิ่งไม่ต้องไปซื้อเลยนะครับอันนี้แพงกว่าจมเลยก็คือใช้ 30,000 แลก100ไอ้ที่ถ้าเกิดจะให้ครบ 1,000 ก็ต้องใช้ 300,000 มันแพงกว่า 200,000 อยู่แล้ว 200,000 ยังใช้เดือนนึงอ่ะอันนี้ไม่ต้องไปซื้อนะครับ ที่ดีลองลงมาก็จะเป็น 150,000 เนี่ยใช้แลกตัวที่เป็นใบเรียกอัศวินสี่จักรพรรดิแต่ผมจะบอกว่าด้วยอัตราที่แพง 150,000 เนี่ยแล้วแบบเลือกไม่ได้นะครับคือคุณไม่รู้ไปจะไปตกที่ไหนไงถ้าไปได้เอสกับลิงที่ไม่ค่อยได้ใช้แล้วเนี่ยก็คือนั่นแหละผมคิดว่าไม่คุ้มลิโป้กับซุนเหงาคงได้มา1เศษเนี่ยไม่รู้จะขึ้น1ดาวไหม ก็เหมือนกันนะครับ 150,000 เนี่ยใช้ประมาณ3สัปดาห์ เพราะฉะนั้นนะครับกว่าคุณจะไปถึงได้เนี่ยใช้เวลาเล่นเป็นเดือน ไอ้ตัวนี้ก็พอกันนะครับ ไปเรียกอัศวิน Legend 2เนี่ยได้มาเยอะแยะนะครับ จากพวกไต่หอ แล้วก็ต่อลาย 14 วันก็จะได้เป็นตัวเลือกมานะครับ เอาแบบเลือกดีกว่านะ ไม่รู้จะสุ่มไปได้ตัวอะไรบ้างนะครับ ใช้ไม่ใช้ก็อีกเรื่อง 25,000 ก็แพง เพราะฉะนั้น3อันบนเนี่ยผมว่าตัดไปได้เลยนะ 7,500 ได้กุญแจนี้ก็หนักเข้าไปใหญ่นะครับ คือกุญแจทั้งหมดเนี่ย ถ้าเกิดเล่นกันจริงๆนะผมว่าเล่นไปจนตันอ่ะไอ้พวก dungeon ทั้ง 5 อันอ่ะ ตัน 300 ไม่ยากเลยนะครับ เนี่ยปัจจุบันนะครับของทองผมก็ยังไต่ได้เรื่อยๆนะ อย่างของกากอยกับดูลาฮันก็ตัน 300 แล้ว แล้วก็โกเลมก็ใกล้จะตันแล้วนะครับ ยันวัวก็เหมือนกันนะดันขึ้นไปเรื่อยๆไม่ยาก ส่วนตะกร้าอาหารนี้แล้วแต่นะครับ ใครขายก็ซื้อได้แต่ผมจะบอกว่าพอคุณขึ้นไปติดตัวที่มันเป็น checkpoint อ่ะปัจจุบันจะเป็น 8,240 แล้วก็เดี๋ยวมันจะขึ้นไปติดที่ 8,360 8,640 คือช่วงที่คุณติดอ่ะให้อาหารนะคุณจะแบบล้นๆเลย เพราะฉะนั้นผมคิดว่าก็ยังไม่คุ้มค่าที่จะแลกนะครับ ส่วนตั๋วเข้า arena นี่ไม่ต้องแลกนะครับ ก็คือมันเป็นอัตรา 500 ได้1งานเพื่อเข้าไปท้าทายแล้วได้มาแค่ 50 หรือ 100 เนี่ยอันนี้ไร้สาระสุดๆ ก็จะเหลือแค่ 2 อันนะครับที่ผมคิดว่ามันค่อนข้างจะคุ้มค่าในการแลกคือตั๋วฟรีอัศวินนะครับ100 กับตั๋วฟรีสัตว์เลี้ยง 100 ซึ่งก็แน่นอนว่าสัตว์เลี้ยงจะสำคัญกว่านะครับในการล่าตัวใหม่ๆแล้วก็เก็บ codex ตอนนี้นะ แต่ว่าไม่ต้องรีบแลกนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกคืออัตราที่ผมคำนวณเมื่อกี้ต่อสัปดาห์ไม่เกิน 50,000 ก็คือคุณแลกได้หมดอยู่แล้วนะครับ2อย่างเนี้ยก็คือถ้าเกิดคุณแลกหมดก็คือต่อสัปดาห์คุณสามารถเหมาได้หมดนะครับ 25,000 กับ 25,000 ก็ทั้งหมดทั้งปวงนะครับผมยังเก็บไว้ก็คือยังไม่ตัดสินใจแลกอย่างใดอย่างหนึ่งนะ เพราะว่าไม่มีอันไหนผมขาดแคลนอย่างตั๋วฟรีเนี่ยผมก็ดองได้เยอะ แล้วก็ elixir ผมยังมองว่าไม่สำคัญในตอนนี้นะครับ แต่ end game ก็ไม่แน่นะ ก็เลยเก็บไว้ก่อนถ้าเกิดอนาคตแบบใกล้ๆ end game ได้ก็อาจจะมาซื้อตัวที่เป็น elixir นะครับทยอยอัพขึ้นไปบ้าง ซึ่งจะบอกว่า elixir เนี่ยคุณต้องชั่งน้ำหนักดีๆด้วย เพราะว่าการอัพนะครับคือคุณไม่รู้ว่าตัวไหนมันจะตก meta บ้างไงอัพไปอยู่สมมติอัพไปสักบวก1บวก2ตัวนี้ตก meta ไม่ได้ใช้แล้วกลายเป็นว่าเสียฟรีๆนะครับ ส่วนใบเรียก4จักรพรรดิเนี่ยอันนี้แล้วแต่เลยนะ บางคนอาจจะแบบขาด 1 ตัวขึ้น 1 ดาวเงี้ยก็อาจจะลองเสี่ยงดวงได้150,000ก็นั่นแหละสะสมประมาณ 3 สัปดาห์ได้นะครับ ก็สำหรับร้านค้าก็น่าจะประมาณนี้นะ ส่วนการจัดทีมนะครับแล้วก็ควรทุ่มเทกับการขึ้นไหมก็ตามที่ผมอธิบายไปทั้งหมดนะครับ ผมคิดว่าอยู่ที่แค่ประมาณที่คุณไหวก็น่าจะเพียงพอแล้ว ทั้งหมดสำหรับ 30v30 ก็น่าจะประมาณนี้สำหรับวันนี้ผม PICz ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ